เอาพี่น้องเบิ้งแหจังหวะนี้ครับกำลังห้าวแหพี่น้องเอา ตอนนี้เรือแลนอยู่กลางน้ำ3ลำครับผมเอา เบิ้งว่าเรือลำใดกำลังสิห้าวแห ลุงโบก็สิพาไปเบิ้งพี่น้องเบิ้งกันพี่น้องเสียเขียวรู้สึกว่าสิขึ้นมาและละเอาเบิ้งเสียเขียวกันพี่น้อง แม่นปลาได้บ่ว่าสั่นว่าเอาติดหอดเผาพี่น้อง ติดหอดยอดหอดจอมว่าสั่นว่าเอาเป็นจังไดจังหวะนี่มาได้บ่ว่าสั่น มา เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ ปลาขาวซอยล้วนๆว่าสั่นว่า ปลาข้าวเขาได้ไปแล้วว่าสั่นบางนึงหัน เอาจังหวะนี้เป็นจังได โอ้พี่น้องเอ้ย ปัดติโทติทั้งปัดติถังติโทพี่น้อง เสียเพชรยังกินน่ะขึ้นหลายแต่ว่าสั่นว่า ตอนนี้ก็มีอีกเรือลำหนึ่งครับ มาจอดล่อคิววานแหอยู่พี่น้องเอาเบิ่งจังหวะนี้ของเซียนผู้นี้สะก่อนเป็นในป่าเฮาเอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เพื่อความชัดเจน เอามาเป็นยังไงป่าเป็นป่าแนวใดมา เบิ่งกันพี่น้อง ไหลขึ้นมาแล้วครับไหลขึ้นมาเรื่อยแล้วพี่น้อง ไหลมาแล้วครับเป้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับสุดยอดเอาลงแล้วพี่น้อง เบิ่งกันพี่น้องมาบ่เอาเบิ่งใกล้ๆครับ เป็นไดเป็นตะสอนมันก็เจ้าบ่ป่า <laughs> เอาบ่ปั่นใดพี่น้องบ่ปั่นใดแต่ว่าก็พอได้กินครับผม ตอนนี้กำลังห้าวอยู่พี่น้อง กำลังห้าวขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าแหนี่สิได้รับปลาหลายปานใดพี่น้องเอามา เอาคือเป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง ห้วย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  ปาดที่โท เอา3 กิโล ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> กันบ่พ่อก็สั่งลูกแหเพิ่ม <laughs> เบิ่งกันครับเอา สวยๆพี่น้องเฮ้ เฮ้ มา ได้ปะครับได้ปะครับ อ้าวได้อยู่พี่น้องได้อยู่ครับ โอ้ยคักเลยครับอ้าว สุดยอดครับสุดยอดเอาเสี้ยนแหววละครับอมยิ้มอยู่วละพี่น้องยกคางตะฟังวละครับเอา วละครับแต่ว่าเฮาสิเน้นแหเรือเป็นพิเศษพี่น้อง แหฟังเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งเป็นบรรยากาศครับผมอ้าววละครับ สุดยอดปะครับ อ้าว แดดออกปลาเขาสะดุ้งดีพี่น้องแดดออก วังนึงเป็นเงียบๆไหมครับ ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วไหมพี่น้อง มา เอาเบิ้งแหต่อพี่น้องเขาก็เบิ้งสะดุ้งครับต่อเอาเบิ้งแหซะก่อนครับได้วะครับ อ้าวเอามีปลาอยู่พี่น้องโอ้ยคักเลยครับมา เอ้าได้ปลาใหญ่พ่อมบ่ ได้ปลาใหญ่พ่อมบ่ โอ้บ่แม่นไม่ครับพี่น้องบ่แม่นปลาใหญ่ โอ้ยไม่ครับผมเอ้า พี่น้องมาอย่างมานี่ครับอ้าวมาแล้วครับ ลงไปแล้วครับลงแหไปแล้วครับพี่น้อง เรือลำนี้มา3คนพี่น้องบ่ได้มา4คนว่าซั่นมา3คนพี่น้องเอ้ยเอ้า เป็นยังไงได้บ่ครับเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เรือลำนี้มา3คน เอาเบิ่งครับจังหวะนี้เป็นไดมาบ่ เอาปลามาแล้วพี่น้องเห็นตัวปลาแล้วครับมา เบิ่งจังหวะนี้ครับ น่าจะได้หลายครับน่าจะได้หลายครับพี่น้องเอาเบิ่งกันครับ เอา มาบ่มาบ่ เอาพาเรื่อยๆพี่น้องไหลกันเรื่อยๆครับ อ้าวพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอาสุดยอดครับสุดยอดเอา เอา เปิดแล้วครับมาละ เอา มา เอา เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้จังหวะโอ้โหพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องเอ้ยโอ้โห เอา เขาเจ้าก็พูดแล้วครับพี่น้องไหลเรือลงไปพูดแล้วครับวันข้างล่างพูดแล้วพี่น้อง หน้าประตูระบายน้ำค่อนข้างแห้งครับผมเอา เนี่ยคือบรรยากาศการว่านแหขี่เรือพี่น้อง ขี่เรือว่านแหว่าซั่น พิกัดอยู่บ้าน บ้านเล่าบ้านกุดแค้น ล้านป่าซอยพี่น้อง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง พูดแล้วครับ อ้าวพูดแล้วครับ ตอนนี้เรือก็กำลังมาพี่น้อง พูดแล้วครับกำลังมาครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวหางแหอยู่ครับ อ้าว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง <coughs> ขึ้นฝนครับ ตอนนี้เส้นสะดุ้งเขาก็เริ่มลังไหลมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง บ่ขาดสายว่าซั่น <laughs> เอา ไม่ขาดสายเลยพี่น้องว่าซั่นว่าเอามา เสี้ยนแหวกับมาบ่ขาดสายครับผม เอา ปานลงไปแล้วครับเอาทั้งปุ่นเป็นยังไง ทั้งปุ่นก็เตรียมตัวอยู่พี่น้อง เอา เอามา เนี่ยคือบรรยากาศพี่น้อง ถือว่าคึกคืนอยู่ครับ คึกคืนครับไปด้วยคนและปลา เหมือนกันพี่น้องว่าได้บ่ เอาพอได้พี่น้อง ขันมักคลิปนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกกระทั่งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานมาคือกันละพี่น้อง ขันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ลุงโบน้ำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานเฮาทุกคนละพี่น้องเอาและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอาไม้กันเบิ้งสนุกสนุกแบบนี้แหละพี่น้องเอ้า เฮาก็เห็นบรรยากาศการทำมาหากินคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ลุงโบขอขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามชมขอบคุณครับพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอา